สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมเขยอีสานใต้เนาะครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะครับ มื้อนี้ผมก็มีแนวทางความฝันของตัวผมเองครับ มาเว้าให้กับท่านผู้ชม FC ของเขยอีสานใต้ทุกๆท่านได้รับฟังนำกันเนาะครับ
ค่ะ ก็มีคนถามมาหลายเนาะว่าเขยอีสานใต้ฝันหรือยังเนาะค่ะ
ครับ
ก็ฝันก็เลยจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ งวดที่ผ่านมาเสียดายมากเลยค่ะ จำได้บ่เขยอีสานใต้ฝันว่าจั่งใด ฝันว่าเห็นพระเก้ารูป
ครับ
ค่ะ เก้าก็เก้าเนาะ พระก็แปด แต่ไม่ได้ตีตรงนั้น
ใช่
ค่ะ
ก็คือมาโฟกัสที่
เลข
ตัวเลขที่เห็น
ค่ะ
ครับ
บ่ได้ไปโฟกัสถึงความฝัน
ครับ
เห็นบ่คะว่าเลขน่ะ ถ้าบ่ออกเลขที่เราเห็นเนาะ ก็จะออกเลขที่เราอยู่ในเหตุการณ์น่ะค่ะ ตีเอาเนาะ ค่ะ เสียดาย แต่ก็เว้าอยู่ว่าพระเก้ารูปว่าจะเป็น 9889 บ่เนาะ มีพระอยู่เก้ารูปเนาะ เห็นพระ แต่เสียดายไม่ได้ตีตรงนั้นให้ท่านผู้ชมเนาะ ตีแต่เลขที่เห็นค่ะ เดี๋ยวงวดนี้ 2 พฤษภา 67 เนาะ
ครับ
ค่ะ ก็เอาใหม่ค่ะ
ความฝันของผมเนาะครับ คือผมฝัน เพิ่งฝันเมื่อคืนนี่ครับ
ค่ะ
ที่แรกคิดว่าสิบ่ฝันแล้วครับ เดี๋ยวมาฟังเบิ่งนำกันครับ ตัวผมนี่ฝันว่าผมไปสถานที่แห่งหนึ่งครับ เป็นวัดครับ แต่สถานที่ตรงนี้คือตัวผมนี่ครับบ่เคยเห็นจักเทื่อครับ แล้วก็พอเข้าไปเนาะครับ เข้าไปบริเวณวัดนะครับ คือร่มรื่นครับ ร่มรื่นแล้วก็รู้สึกสบายตัว แล้วก็เย็นสบายครับ ในความฝันเนาะครับ พอเข้าไปก็เจอคนที่ว่าไปทำบุญเนี่ยหลายแฮงครับ หลายแฮง แล้วก็ไปเจอป้าคนหนึ่งครับ ป้าคนหนึ่งเดินมาทักผมว่า แม่นเขยอีสานใต้บ่ เพิ่นว่า ผมก็เลยว่า ครับ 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 ผมก็เลยถามว่า ป้า ป้ามาหยังครับ ป้าลาวบอกว่า ป้ามาแก้บน ลาวบอกว่า ป้าลาวบอกว่ามาแก้บน ป้าถืกเลขหลายงวดแล้ว ป้าก็เลยมาแก้บน แล้วป้าบอกว่า เดี๋ยวป้าสิกลับแล้วเด้อ งวดนี้ป้าก็ได้เลขคือกัน ป้าบอก ผมก็เลยถามว่าเลขหยังล่ะครับป้า ป้าลาวบอกว่าเลข 70 70 กับ 31 เด้อ เพิ่นว่าครับ พอผมได้ยินจังซั่นเนาะ ผมก็จำได้แม่นเลยเลขตัวนี้ครับ หลังจากนั้นผมก็เดินเข้าไปในวัดเนาะครับ เข้าไปในวัด แล้วในวัดนะครับ มันสิมีรูปปั้นพระพุทธรูป แล้วก็เป็นรูปท้าวเวสสุวรรณครับ แต่มันแปลกตรงที่ว่าท้าวเวสสุวรรณในวัดนะครับ ที่หลายๆ คนมาขอเนาะครับ มันเป็นรูปปั้นของผู้เฒ่าครับ ผู้เฒ่า แต่ผู้เฒ่านี่เพิ่นสิใส่ทอง ใส่เพชรแหวน เพชรแล้วก็แหวน เพชรเงินจินดานะครับ ยังก็ มีแหวน มีทองคำนะครับ ส่วนมากครับ ที่ใส่ตามมือ ตามคอ เป็นสร้อยคอทองคำที่เป็นรูปปั้นเนาะครับ แล้วก็มีเขี้ยว มีเขี้ยวงอๆ ขึ้นมาครับ ที่เพิ่นเขียนไว้ข้างหน้า เพิ่นบอกว่าอันนี้คือปู่ท้าวเวสสุวรรณครับ แต่ถ้าตามวัดทั่วไปนี่สิเป็นรูปยักษ์เนาะครับ
ค่ะ
ครับ มันแปลกตรงนี้แหละครับ แล้วก็มีคนดูแลเพิ่นบอกว่า ผู้ใดมาสถานที่ตรงนี้ มาขอโชคขอลาภกับปู่ตรงนี้ สิส่วนมากแล้วสิสมหวัง สมปรารถนาเกือบทุกคน เพิ่นว่าจั่งซี้ แล้วก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อ เพิ่นว่าครับ คนดูแลนะครับ เป็นผู้เฒ่าคือกันครับ แล้วเพิ่นก็เอาธูปไปที่ว่าจุดเป็นตัวเลขนะครับ ให้ผมอันหนึ่งครับ ผมก็เลยรับเอาจากไอ้คนที่ดูแลปู่เนาะครับ ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็รับมา แล้วก็ผมก็ไปกราบปู่ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานตามที่เพิ่นบอกครับ ในความฝัน แล้วก็เอาธูปนะครับ ไปจุดครับ จุด ในระหว่างที่ผมจุด ผมสังเกตเบิ่งธูปนะครับ มันก็ไหม้ไปเรื่อยไปเรื่อยเนาะครับ แล้วก็เห็นตัวเลขครับ เห็นตัวเลขนี่คือ 593 ครับ 593 นี่เลขแดงจึ่งขึ่งเลยครับ แบบว่าไฟไหม้แดงจึ่งขึ่ง มันแบบว่าคล้ายๆ ว่า ปกติแล้วถ้ามันไหม้ มันสิไหม้เป็นสีขาวเนาะครับ ตัวเลขก็สิเป็นสีดำธรรมดาเนาะครับ ที่เฮาจุด แต่ไอ้ตัวเลขที่เห็นในความฝันนะครับ มันเป็นสีแดงจึ่งขึ่งเลยครับ ตัวเลขครับ แล้วก็เห็นตัวเลขชัดเจนครับ 593 ครับ ความฝันผมก็มีส่ำนี้ครับ ก็เลยมาเว้าสู่คำแก้วฟัง แล้วก็คำแก้วบอกว่าลองเว้าให้เอฟซีเพิ่นฟังนำแหน่ เพื่อเพิ่นมักนำครับ
ค่ะ ก็เป็นแนวทางเนาะ ค่ะ เป็นความฝัน ก็จริงๆ ก็อยากจะเล่าแล้วก็อยากให้เลขมันออกทุกๆ งวดเนาะ ท่านผู้ชมที่นำไปเสี่ยงโชคจะได้ถูกด้วย แต่ก็มันอาจก็มีออกบ้างไม่ออกบ้างเนาะค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะออกอยู่เนาะ สำหรับความฝันของเขยอีสานใต้เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ เขยอีสานใต้ก็ฝันอย่างที่บอกเนาะค่ะ ก็คือฝันเห็นท้าวเวสสุวรรณเป็นรูปปั้นเนาะ
ครับ
เป็นรูปปั้น แต่ในที่เขยอีสานใต้เห็นก็คือเป็นรูปปั้นคนแก่ค่ะ แล้วก็มีคนแก่ผู้หญิงไปแก้บน
ครับ
แล้วก็บอกกับเขยอีสานใต้ว่าได้เลขอีหยังนะคะ
ได้เลข
70 กับ
กับ 31 ครับ
ค่ะ ก็คือได้เลขมาสองหางแล้วเนาะ แล้วเขยอีสานใต้ก็ไปอธิษฐานขอโชค แล้วก็ไปจุดธูป แล้วก็เห็นเป็นเลขตัวแดงๆ คือ 593
ครับ แม่นครับ
593 ก็อย่าลืม 563ด้วยเนาะ
ครับ คือตัวนี้ครับ
ค่ะ อันนี้คือเลขที่เขยอีสานใต้เหลียวเห็นเนาะค่ะ ก็คือ 593 นี่เป็นเลขธูปที่เป็นสีแดงๆเนาะ
ครับ
ค่ะ 593 อย่าลืมว่าเลข 9 กับเลข 6 อาจจะตีลังกาเนาะ ก็กัน 563 ด้วย แล้วก็ 70 กับ 31 ก็เป็นอีกหางหนึ่งที่คนแก่ผู้หญิงเนาะเขาบอกว่าเขาได้
ครับ ก่อนที่ป้าเพิ่นสิกลับครับ
ค่ะ เขาบอกเลขเนาะ
ครับ
เขาบอกว่าในความฝันก็คือ เขาบอกว่าเขาถืกมาหลายงวดแล้ว
แม่นครับ
ค่ะ งวดนี้เขาได้
เพิ่นมาแก้บน
70 กับ 31 เนาะ ค่ะ นี่ก็เป็นตัวเลขความฝันของเขยอีสานใต้ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็สวยงามเนาะ 593 ก็สวยอยู่นะ 563
ครับ
ค่ะ 6393 นี่คำเกี่ยวก็มักนำอยู่ค่ะ แล้วก็ 5995 นี่ มีในช่องนี่มีคนฝันหลายท่านแฮงเนาะ
ครับ
ค่ะ 593 ก็ถ้าตัดเล่นก็มี 53 ด้วยนะ ก็คือ 59 53 แล้วก็ 93
ครับ
63 ด้วยค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ
ครับ ก็ให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนำกันครับ เพราะว่ารอบนี้ผมก็ฝันค่อนข้างที่สิยาวแด่หน่อยหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ครับ
นอนหลายฝันหลาย
<laughs> ครับ
ค่ะ
แล้วก็ค่อนข้างที่สิชัดเจนพอสมควรครับเพราะว่าตัวเลขนี่จำได้แม่นเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะ
ครับ
ค่ะ
บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
แล้วก็ในความฝันนี่คือปู่ท้าวเวสสุวรรณนี่ก็คือเป็นผู้เฒ่า แล้วก็มีเขี้ยวนำเขี้ยวคือยักษ์นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ครับ เขี้ยวออกมาจังซี่ครับ ก็แปลกคือกัน
ในงวดนู้นที่เขยอีสานใต้ฝันเห็นเลขก็คือ 518 เนาะ
ครับ แม่นครับ
มันออก 481 ก็ผิดไปแต้มหนึ่งเนาะแต่งวดที่ผ่านมานี่ฝันเห็นเลขก็คือไม่ออกเลยแต่ว่าฝันเห็นเกี่ยวกับความฝันน่ะออก
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ งวดนี้ก็ฝากท่านผู้ชมพิจารณาเนาะค่ะ เผื่อท่านไหนที่ตีเลขเก่งๆเนาะ
ครับ
อาจจะตีเลขเป็นตัวอื่นก็ได้ หรือว่าถ้ามีใครเคยเห็นฝันเห็นท้าวเวสสุวรรณแล้วมันออกอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ที่แน่ๆก็คือมันได้ตัวเลขในความฝันอยู่แล้วเนาะ
ใช่
ค่ะ
ก็คือในรอบนี้ก็ได้ตัวเลข ได้ยินตัวเลข แล้วก็เห็นตัวเลขนำครับ
ค่ะ
ครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้เนาะครับ
ค่ะ
ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งครับ ว่ามักตัวเลขที่ผมมานำเสนอให้บ่ครับ ถ้ามักก็ลองนำไปประกอบการเสี่ยงโชคเบิ่งครับ
วันที่ 2 เลยเนาะ
ครับ สุดท้ายนี้ครับ ผมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับ แล้วก็ไม่เจ็บไม่จน มีเงินใช้ไม่ขาดมือครับ ตัวผมเองผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอให้ทุกท่านถูกรางวัลที่ 1 นะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เขินๆแหน่จักหน่อยเนาะ ปกติมาแต่เสียง
ครับ
มื้อนี้มาหน้านำ <laughs> ออกกล้อง <laughs> ค่ะ
ครับ